ขึ้น อุ้ย นะท่านผู้ชมนะครับอันนี้อยู่ที่สนามบินนะครับ เรียงกันเลย ใช่ไหม ประเทศไทยคนไทย 100%
ถ่ายขึ้น ถ่ายแล้วข้างในก็กินเลยกินในนั้น
นะครับเดี๋ยวพาผู้ชมขึ้นเครื่องนะไปอังควัตแล้วก็ไป พนมเปญ ติ26ไปอีก อยู่ท้ายเลยใช่เราจะอยู่ท้าย คันหัวเลยฮะ
พี่นั่งกลางว่ะ
มีคนนั่งไหม
เออของพี่เอสแต่ของหนูตรงกลาง
แล้วริมนี้
หนูนั่งกลางพี่นั่งริมได้ปะ
ได้
โอเค ไม่รู้มีใครมานั่งด้วยปะต้องตรง ของพี่มันริมหน้าต่าง
ใช่ไหม
ดู F มันหน้าก่อนใช่ไหม
เห็นไหม
ดูข้างบนก็ได้
นั่นที่มันแคบ
อืม
ไม่ต่างไหม
เดี๋ยวให้คนมานั่ง เข็มขัดออก คนรัก
ใช่นะ
ไม่เข็มขัดไอ้นี่ไม่ใช่นั่น ที่นั่งครับ
เจ้าบินรู้จักเหรอ
โอ้ <laughs> บ้านนอก
ข้างนอกได้ไงหน้าตาดีเนี่ย
ชนบท
บอกให้เอาเข็มขัดออก <coughs> คาดก็คาดนะ นี่ผมเป็น
เออนะ ยังไม่ทันคาดเออมีคนมานั่ง
อันนี้ขึ้นเครื่อง เดี๋ยวพาผู้ชมไปชม สถานที่ ที่ควรชมที่ควรรู้นะครับ อันนี้เรื่องเกือบอยู่ข้างหลังนะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปที่ ประเทศเขมรประเทศเขมร นะไปอังควัด แล้วก็ไปนครวัด นะครับโดยเครื่องบินโดยสาร นะครับ เต็มไหม ที่แล้วที่เรามานะมันไม่เต็มนะตรงข้ามเราเงี้ยว่างไงโอ้ยเนี่ยสบายไงโอ้ ครับแล้วก็ขึ้นเครื่องบินนะไปชมอังควัดนะครับท่านผู้ชม หรือนครวัดนี่แหละนะฮะท่านผู้ชมจะได้ไปชมด้วยกันนะครับ สายการบินที่จะพาเราไปนะฮะ นกบินเสืออ่อน นะครับที่พาเราไป
ที่ลุก ดีหน่อยลุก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 เขาจะเข้ามานั่งข้างใน
ใช่
มีผู้หญิงคนนั้นเขานอนนั่งเขาอยู่
เราขอสงวนสิทธิ์ที่นั่งแถวที่ 1 ถึง 5 12 และ 14 สำหรับผู้โดยสารที่ได้สำรองการบริการ Hot Seat และ Premium Flex มาแล้วเท่านั้น ขอบคุณครับ
Ladies and gentlemen, we would like to inform you that the seat with the red cover from row number 1 to row number 5, row number 12 and 14 are strictly reserved for passengers holding.
ท่านผู้มีเกียรติคะ ขอเรียนให้ท่านทราบว่า เที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินปลอดบุหรี่ กรุณางดสูบบุหรี่ทั้งในห้องโดยสารและในห้องน้ำตลอดการเดินทาง การสูบบุหรี่บนเครื่องบินถือเป็นความผิดที่ร้ายแรง ขัดต่อกฎหมายและข้อบังคับของพระราชบัญญัติการเดินอากาศ ซึ่งจะมีโทษทั้งจำทั้งปรับ ขอบคุณค่ะ
Ladies and gentlemen, may we remind you that this is a non-smoking flight. Smoking is forbidden anywhere on the aircraft, including the toilets and in the aisles. Smoking in the toilets will trigger an alarm and may result in a fine. Thank you for your cooperation.